สวัสดีครับสวัสดีครับ รูปนี้เป็นรูป ม้าลัดทุ่งนะครับผมให้ชื่อว่าลัดทุ่งเรานะครับ ครับ รูปม้าลัดทุ่งเริ่มแรกเลยนะครับฝ่ายขาวจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับฝ่ายขาวจะเป็นฝ่ายเดินก่อน นะครับฝ่ายขาวเดินไปรูปนี้ เป็นรูปหนึ่งม้าลัดทุ่งนะครับต่อไปก็เป็นรูปสองม้าลัดทุ่ง รูปสามม้าลัดทุ่งรูปสี่ม้าลัดทุ่งรูปห้าม้าลัดทุ่งรูปหกม้าลัดทุ่ง รูปเจ็ดม้าลัดทุ่งรูปแปดม้าลัดทุ่ง รูปเก้าม้าลัดทุ่งรูปสิบม้าลัดทุ่ง รูปสิบเอ็ดม้าลัดทุ่งแล้วก็รูปสิบสองม้าลัดทุ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรูปสิบสองม้าลัดทุ่งสองทับสามหมายถึงว่าเขาจะเดินไป แต่ตำแหน่งที่สองในสามตำแหน่งที่เขาสามารถเดินได้ในรูปนี้นะครับส่วนตำแหน่ง ที่หนึ่งกับที่สามนะครับ หรือในรูปที่กล่าวมานะครับดูได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับจะมีลิงก์ผมจะไปทำลิงก์ไว้นะครับ ส่วนหมากดำนี้เราเขาสามารถเดินได้หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งแล้วก็สามตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้เป็นรูปสิบสองมาลัดทุ่งนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งเดินมาแล้วนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเดินมาแล้วนะครับต่อไปก็ตำแหน่งที่สองนะครับ มีครบทุกตำแหน่งครับผมไปทำลิงก์ไว้นะครับ ทีนี้เขาเดินมาตำแหน่งนี้ทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะให้เขา เดินไปยังไงทีนี้เราไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของมองเรามองแล้วเราก็จัดท่าให้จนเร็วที่สุดนะครับ นะครับฝ่ายดำเดินไปแล้วต่อไปก็เป็นฝ่ายขาวเดินนะครับเรานึกก่อนเอ๊ยยังไงยังไงเออยังไงค่อยดูเฉลยนะครับผมทีนี้ขออนุญาตเอา ตำแหน่งออกนะครับ นะครับ นะครับนี้ ฝ่ายขาวเขาเดินมาต่อไปก็จะเป็นฝ่ายดำเดินนะครับฝ่ายดำเดินนะครับดำเดินจะหนีได้สองตำแหน่งนะครับทีนี้เขาก็จะเลือกไปตำแหน่งที่บอกว่าดีที่สุดของเขานะครับเลือกตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขา นะครับ แต่ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาค่อยๆเดินไปนะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดแต่ส่วนม้าก็เขาก็คือจัดทัพนะครับจัด จัดขบวนไล่ให้จนตอนนี้ เราเรียกว่า แปรขบวนแปรขบวนนะครับแปรขบวนไล่ให้จนให้อยู่ในท่าไล่อันนี้อันนี้เป็นการแก้ทีในตัวนะครับเอาเม็ดมาแก้ทัว แก้แก้นั่นนะครับซึ่งก็มองดูแล้วรูปนี้มันจะเป็นลักษณะ ง่ายในการไล่นะครับ แต่จำนวนทีเท่าเท่าที่ดูผมก็ว่าบางครั้งมันก็ยังเยอะอยู่แต่ตอนแรกเราฝึกเอาให้จนไปก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนรูปหมาก ให้จนซ้ายจนขวาจากจากรูปนี้สมมติว่ารูปนี้นี่ จนข้างนะครับรูปนี้จนข้างถ้าเราจะบังคับให้จนบนนะครับเราจะ เราจะเขาเรียกว่าเราจะแปรขบวนตอนไหนนะครับเราจะแปรขบวนกันไหนอันนี้กันด้วยม้าแล้วก็ ลุกด้วยเม็ดนะครับลุกจนด้วยม้านะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดแชร์และช่วยบอกต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่า ผู้ติดตามของผมน้อยมากนะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ